หมูว่าบ่แม่นกินแล้ว ตั้งข้าผิด
สอนลูกเฮ็ดเวียก แล้ว สอนลูกท่อนฟืน ยุงหลาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
คนเฮ็ดเวียกครับคนเฮ็ดเวียก <laughs> จับไกลๆจับไกลๆเด้อมืออะ มันสิถูกมือ พี่อย่าไปใกล้พี่
แม่
เอาฟันฟัน จับไปไกลไม้ไอ้จับไปนั่นไกลๆ จับไม้ไกลๆ มีดเป็นตาบ่คมเลย
จักไม่ให้มี
เออจับไม้นั่นล่ะจับไม้ไกลๆ
เอา ไม่เสีย มีด มีดเสียบ่ไม่เสียเอ้า เฮ้ยพี่เหมือนเราเสียงไม่จะ
ชูตรงนี้ชูตรงนิ้ว ชูตรงนิ้วชูๆค่ะ นี่ <laughs>
อย่ามาพี่ออกไป
ไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคนนึง นะครับพาดูอีกคนนึงครับ ขยันจริงๆ <laughs> เนี่ย เนี่ยคือพอโน่ค่ะเกลือ <laughs>
หก
สุดเพียงไปไกลไปใกล้พี่ เนี่ยคือพอโน่ครับเนี่ยของแท้
ยายน้อยยายน้อย
ผู้ใดสอนฟัน
ฮะ
ผู้ใดสอนฟันไหม
ฟาดเอง
บ่ เก่งตัวละ เออฟันอีกด้านหนึงฟันละ เย้ สุดยอด <laughs> ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว ชูๆครับ ศึกท่อนฟืนครับศึกท่อนฟืนวันนี้ <laughs> ศึกท่อนฟืนวันอาทิตย์ พี่ไปใกล้พี่ ออกจากห่างพี่มีดจะฟันมือ
เราไม่บอกนั่งฝืนได้เลย
เออนั่งได้นั่นนะ มีหมดบ่
เนี่ยนี่แหละ
แล้วไหม ชูตรงนิ้ว ทิชชู่ครับ <laughs> วางมือจับไกลๆเด้อไหม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกคนหนึ่ง นี่ อยู่นี่อีกคนหนึ่ง แต่ว่านางอยู่แก่ๆนอก นางอยู่แก่ๆนอกท่อนฟื้น อีกคนแก่ยืนอยู่แก่ใน <laughs> คนละแก่คนละแก่ จู้จู้
บอกละ
เออเอาอันใหม่ที่ละอันใหม่จับไกลๆมือใหม่เลย อย่าไปเล่นขยะสกปรกมา พี่เป็นตะคือวานอมีเป็นตาบ่เขาเด้อ
เขากว่า
เออฉลาด <laughs> นี่ฉลาดครับ
มันที่เด็ดแกวะ พุ่งได้ร้ายแล้วบ่
อันนี้ลูกสาวครับโนนลูกไส้ <laughs>
แตกเลย
กินข้าวกับหยังยะ นี่ยัง โอ้ตามเองบ่ โอ้โหปูแล้วตามแสบอยู่ พี่มันจะบาดมือ อย่าโยนนะมันจะโดนหัวพี่ โอ้
ได้ไหมได้ไหม
ไปครับ
ไม่ได้เหรอ นี่
มาดูเด็กๆฟันฟืนกันดีกว่า
เอาไปให้พี่ฟุกพี่ฟันไม่ได้ ให้ฟุกนะ
เออฟันอีกข้างนึงลงแล้วก็ฟันอีกข้างนึง เออพอโน่ของแท้ตัวนี้
อันอีก
สายพันธุ์แท้
แม็ก
สายพันธุ์แท้
อันนึง
สำเนาถูกต้อง
มีอีกไหม
สุดยอด
ยอด
<laughs> นี่มีการวัดพร้อมเฮ้ย
มันซ้ำกันเนาะ
คัก มันคือพอเนาะ พี่ไม่ต้องเอาท่อนใหญ่ออกไปท่อนน้อยๆ
พี่พูดไม่พอไม่ได้
คือพอทักเนาะ
อืม
ปุ่นตัวป่วนตัวป่วนตัวป่วนป่วนมึง โอ้ยมันจะถึงแม่